ไปงานแต่งพี่น้องเบิ่งแต่งตัวไปงานแต่งซ้ำสาวๆรอทาน
ไทย เออ น้องโม
กลองยาว
รถ รถแห่กองยาวเออรถแห่กองยาวเนาะ
กองยาว เท่ากับครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก
การแปลกๆพี่น้องบ่คือฝั่งลาว
อ่า บ่มีฝั่งลาวบ่มี
เขา
น่าจะเข้า เข้ากล้อง แม่นบ่
เขากำ
เข้ากล้อง
สวัสดีเฉยๆ
ไม่เอาโอ๊ยโมชอบ
<laughs>
ก่อน
จูดเลย
ถ่ายคลิปแบบนี้
จุดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สบายดี
เสียงหายเลย สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาอยู่กับน้อ่งรัดสายกินเนาะแต่กา
นี น้องสาว
วันนี้มี น้องใหม่น้องใหม่สิอิหยังเขาเอิ้น แบบ
มาแนะนำตัวให้รู้จักเออ
สิต้อนรับสมาชิก YouTube ว่าซั่นซะพี่น้องคือสิเดิมเขาเป็นพนักงาน ของ YouTube บริษัท YouTube ว่าซั่นเนาะก็คือน้อง น้องอะไรชื่อน้องอะไรนะ
น้องโมค่ะ
น้องโมอยู่
น้องโม
อยู่ที่อันจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
น้องโม
จ้ะ
อำเภอพนมไพร
สาวอ่า พนมไพรสาว
สาวน้องไพ
แหมสาวพนมไพร
พนมไพรเออ
สาวบั้งไฟใหญ่เลยนี่แม่นด้วย
<laughs> เมืองบั้งไฟโก
เออ
อืม
ไฟแสนบั้งไฟล้าน
ปีนี้เพิ่นสิ น้องเพิ่นสิจัดอ่าจัดเต็มเนาะ
อัน
บุญบั้งไฟเดือนใดแหละวิทย์แล้วบ่
เดือน
เพิ่งชีวิตไปเมืองหนึ่งเมืองยานี่ก็ต้องท่าปีหน้า
แม่น
เอาวิทย์แล้วบ่
ปีสองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบ
โอ้เดือนเดือนหกมันบ่เดือนหกเดือนเจ็ดอืม
เดือนเจ็ด เจ็ด
เจ็ด
ยังอีกหลายเดือนเนาะประมาณช่วงหน้าสิเข้าหน้าพ้นพอดีพี่น้อง
ทำมา แม่
แม่นจ้ะ
เอาสบายดีเด้อพี่น้องกล่าวทักทายสบายดีคำแสงมาหน้าพี่น้องมื้อนี้ได้มา มีโอกาสมากับคุณพ่อคุณแม่เนาะ
แม่
มากับน้อง พามางานแต่ง
งานแต่ง
งานแต่ง
งานแต่งอันหลานบ่หลานหลานเนาะ
แม่นจ้ะหลาน
หลานสาวอยู่อ่า อ่าอ่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอพนมไพรเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละงานแต่งกะสี
อยู่อำเภอเลยตะวันนี้เนาะ แม่นบ่
แม่น
งานแต่งกะสีอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวเราสิพาเข้าไปพี่น้องตอนนี้กะสีพาสาวๆรอทาน
กลองยาว
รถ รถแห่กองยาว
กองยาว
จ้ะ
เออรถแห่กองยาวเนาะ
เท่ากับครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกที่ได้มางานแต่งอยู่ฝั่งไทยเด้อนี่
น้องรัดก็ใส่สินเนาะ
บ่ได้ใส่ซิ้นมาเลยจับจูด
อืม
จับจูดเด้อพี่น้องวันนี้
จับจูดเออมาแล้วก็จับเข้ากล้องเลยพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด น้องก็เฮ็ดเริ่มเฮ็ดช่องใหม่เนาะชื่อช่องว่า
อ่า Paradise Channel
พาราดา Channel เดี๋ยวคำแสงสิเอาแปะอ่าขึ้นให้เนาะ
แปะว่าซั่นสิเอาขึ้น
แปะแปะโปรไฟล์แปะหน้าอันช่องน้องให้เนาะให้
เออ ติดโปรไฟล์ซะเอามาฟังไทยแต่ก็เว้าภาษาไทยด้วย
เอฟซี ให้ ติด
เดี๋ยวคน
ติดโปรไฟล์โปรไฟล์
เออติด
ติดโปรไฟล์ให้หน้าอ่าคลิปคำแสงเนาะให้ เอฟ ซี คำแสงทุกคนไปติดตามให้กำลังใจน้องน้องแน่เนาะพี่น้องว่าน้องโมสิมีคลิปให้เบิ่งอ่าเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ช่องใหม่ก็ อาจจะยังบ่ทันได้ ยังเอิ้นว่าถนัดเนาะถนัดในการตัดคลิปลงคลิปอีหยังก็แนะนำเนาะให้ข้อมูลน้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับน้องเนาะพี่น้องเนาะแนะนำน้องแหน่เด้อไป เดี๋ยวเฮารอท่ารถแห่ตอนนี้ มาไกลสิฮอดเลยประมาณ ไกลเติบ <laughs> ยังไกลเติบ
ว่าไกลสิฮอดเพราะว่ายังยังประมาณไกลสิ
เฮาสิเฮาสิล่ำบ่หรือเฮาสิเต้นเต้นพอล่ำเข้าไป
ตามจังหวะ
อืม น้องโม่นี่
จังหวะนี่ก็คือสิรำนี่
น้องโม่นี่คือสิสายอัน
นางรำนะเนี่ยนางรำนะเนี่ย
<laughs> บ่แม่นล่ำเลยแหละคือสิเอ่อดีด <laughs> สายดีดไปพี่น้องถ้ารถมาก่อนเนาะเดี๋ยวเฮเข้าไปพร้อมรถเลยพี่น้อง
อุ้ย แม่น
อันนี้เขาเฮหยังเอ่ยเกินเฮเจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่
แม่น
แห่เจ้าบ่าวเข้าเรือนเจ้าสาว
อันนี้คือเฮือนเจ้าสาวหรือเฮือนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าสาวจ้ะ
เฮือนเจ้าสาวโอ้เป็นหลานสาวเนาะ เจ้าบ่าวก็น่าจะมาจากจังหวัดอื่นบ่หรือว่าอำเภออื่น
หนูก็บ่แน่ใจคือกัน
อืม
มาเบิ่งว่า
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเจ้าสาวเจ้าบ่าวฝั่งไทย
สิ ม่วนสุดสุดหรือว่าสิเมาก่อนพี่น้อง
จัดแล้วน้องรัดจัดแล้วจัดแล้วบ่ลีโอ
ยังกำลังอันน้ำส้ม
เพิ่นจัดแต่เมื่อวานนี้กับคุณพ่อไป รอถ่ายจักหน่อยพี่น้อง เสียงไก่เข้ามาเลย
นี่พี่น้อง เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว พอแล้วแม่เธอ พอแล้วแม่
เครื่องเสียงอัดแน่นอัดแน่นแห้งอีหลีบ่ได้ยินเลย
มาจอยมาจอยน่ารักมากค่ะ ยิ้มหวานๆให้กันค่ะ
มันห่างกันไป
ก็ ลำดับต่อไปก็คงจะ อ่าชูแหวนมั่นชูแหวนมั่น
ยังห่างอยู่เจ้าบ่าวยังห่างอยู่ห่างอยู่ขยับเข้าไปอีกโอ้ยขาน่ะไม่ลูกเออ
โอ้ยกองเชียร์รุ่นครับแต่นอกกองเชียร์
เออ อ่ะสบตากันนิดหน่อย
โอเคนะครับ โอเคโอ้ยถือใจผู้ปกครองถือใจผู้รักผู้ใหญ่ผู้ผู้เฒ่าครับ อ้าวต่อไปครับจะเป็นพิธี
ขอบคุณเออขอต่างคนต่างขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอภาพอีกสักหน่อยค่ะคุณน้าค่ะ
ไหว้ไหว้ซึ่งกันและกันนะลูก
ไหว้ซึ่งกันและกันหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมที่แหวนก่อนนะคะ มีผู้จับจองแล้วนะคะ มีผู้จับจองแล้ว
รักเมียอย่าเถียงเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
มีใครไม่สุขใจค่ะนะคะ ยกยกมือไหว้แบบสบตากันด้วยอะลูก
บอกว่าให้ให้เจ้าสาวตำกลัวลูกเจ้าสาวโอ๊ยโอ๊ยข้าชุดแล้วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเชื่อยังไงนะเออเออเจ้าบ่าวจะ
สบสบตากันหน่อยค่ะสบ
จะมีอาการไว้ปานนั้น
เจ้าบ่าวตอนนี้แบบแทบแทบแทบกราบเลยนะคะ
จะมีอาการไว้ปานนั้นทำทามาดยังไงแบบก่อนจะต้องให้ผู้ชายเนี่ย
อ่ะเอาเอา
เออ
เอาใหม่เอาใหม่นะขอบพนมมือใหม่ลูกพนมมือใหม่ ใหม่ลูกพนมมือเจ้าบ่าวพนมมือใหม่แล้วก็ค่อยๆสบตากันลูกพนมมือแบบ
เออก่อนนะคนหลายๆห้องบัตรใหญ่ไปก้อนหนึ่งตัว โอเคครับ
และคุณเมธาวีในวันนี้ ที่ได้ ตกลงปลงใจกันเป็นสามีภรรยากันในวันนี้
ให้เพื่อนบอกเองเออ
กินอย่างเดียวเลยนะ กินอย่างเดียวเลยนะ บ่นกับไผเลยนะ จักหมูจักไก่จักปูจักปลากินอย่างเดียว น้องรัดสายกินบ่สนไผ บ่ได้สนไผ นี่เว้ายังยังนำเลยเนี่ยเอา โต๊ะจีนโต๊ะจีนจัดเต็ม
เป็นแต่ขันเงินเลยแต่ขัน
ของของสำรวย
อิหยัง
ของฝาก
ของขวัญจาก
จาก
เอ่อเจ้าบ่าว
บ้านงานบ้านจัดงาน ก็บ่คือกันแปลกๆพี่น้องคือฝั่งลาว
อ่า บ่มีฝั่งลาวบ่มี
เขา
หาจะเข้าอะ เข้ากล้อง
เจ้าบ่าวด้วยรู้ด้วยกันนะครับ
แม่นบ่
เขากำ
เข้ากล้อง
ทุกสองทุกสองไป
เป็นของขวัญจากฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้แขกเนาะ ตาฮักเนาะ
ไปได้หลาย พิธีกรอีกยืนเนี่ย
แปลกใจหลายอย่างแฮงอีหลีพี่น้องงานแต่งเนาะแปลกใจหลายอย่างแฮงอีหลี ทั้งแบบ อ่าพิธีในพิธีสู่ขวัญพิธีอ่าผูกแขนอิหยังก็
แม่น
เขาเป็นเฮ็ดเป็นแบบ อิหยังเอิ้นน่ะเป็นระเบียบเนาะ
เรียบร้อยบ่คือบ้านเราเนาะ
แปลกๆบ่คือบ้านเรา
สะดวกสะดาด <laughs> บ้านเรานี่มีแต่ญ้องกันอย่างเดียว
ต่างๆแหน่ สู่ขวัญแล้วก็มีแต่ว่าย่องเลยเนาะผูกแขนย่องซ้ายย่องซ้ายเลยแต่บ้านบ้านเพิ่นเขาจะให้
รำวงเลย
ให้ทางอ่าเจ้าบ่าวผูกแขนเจ้าสาวก่อนเนาะให้ให้พายพายอิหยังเอิ้นว่าผู้ใหญ่
อ่า ฝ่ายเจ้า เจ้าบ่าว
ฝ่ายผู้ใหญ่เขาผูกแขนทางเจ้าสาวก่อนเนาะแล้วจั่ง
อ่า
ฝ่ายเจ้าสาว ฝ่าย
ผูกทางเจ้าบ่าว
ฝ่ายผู้ใหญ่เออเจ้าโคตรเจ้าตานั่นแหละ
คือทางเราแม่นผูกเจ้าบ่าวก่อนเนาะ
ทางเรามันผูกซะเลยมัน
แม่น เออแล้วแต่
สู่ขวัญเลยมันผูกแขนเลยไผจะผูกผูกนะ
ต่อจากนี้ไปก็บ่าว
<laughs> ไป ต่อพี่น้องโต๊ะจีนเรายังยังอยู่
ก็จองแล้ว มีอยากขี้เหล้า
ไปพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าออกมาจากงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็สิได้เดินทางกลับก่อนเพราะว่า เรายังมีธุระสิไปต่อเนาะไปเริ่มงานไปฝึกงานว่าซั่นซะ ไปเฮ็ดจ็อบงานเล็กๆน้อยๆก่อนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาจักโมงละ
เที่ยง
เที่ยงพอดีแม่นบ่
เที่ยง เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวบ่ทันได้ออกจากเรือน
เจ้าสาวยังเข้าห้องหออยู่มิดจีรี
คันเป็น คันเป็นฝั่งลาวล่ะพี่น้องเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาแต่แต่เก้าโมงพู้นแหล้ว
เมาตั้งแต่ยังบ่ทันผูกแขน
อือฮึ
แต่อยู่นี่เขาก็เฮ็ดตาม
ตามประเพณีเนาะตาม
ตามประเพณีตามหยังเนาะ
ฮีตคอง
จำไว้อย่ามีเมีย
รู้สึกว่าอยู่ฝั่งไทยนี่สิเป็นระเบียบฝั่งลาวเดะ
แม่นเขาเฮ็ดเป็นเป็นตามวิธีของเขาเนาะเป็นระเบียบวินัยดีเนาะก็
อ่าละเอียดดีเนาะ
เรียบง่าย แม่นใหญ่อยู่แต่ว่าเรียบง่ายเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมันแบบจักสิเป็นจั่งใดเนาะเราก็
นี่อันนี้
แปลกๆเนาะแปลกจากฝั่งลาวเราก็แปลกหลายอย่างเติบ
นี่ขนาดว่าเป็นแบบแต่งงานแบบบ้านบ้านของเขาเดะหรูหรากว่าทางบ้านเราอีก
อืม
<chuckles>
ก็แปลกหลายอย่างเนาะประเพณีแต่ว่าจัดงานอิหยังก็คล้ายๆกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวอิหยังคล้ายๆกันเนาะ
แม่น
พิธีสู่ขวัญมีหมออันนั้นก็
หมอพร
หมอพรก็คือกันเนาะแต่ว่ามันก็สิแตกต่างเป็นบางส่วนเนาะหรือว่าก็เป็นเฉพาะอ่าอิหยังเขาเอิ้นว่า
อ่าอำเภอหรือว่า
เออเป็นเฉพาะอ่าหมู่บ้านบ่ก็บ่รู้คือกันเนาะมีแต่ว่าให้
หมู่บ้าน
เอฟ ซี เนาะ
คอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะอยู่ไสอยู่ไสมันคือกันบ่แบบใดแน่เนาะ
แต่ละสถานแต่ละบ่อนน่ะ คือกันอยู่บ่
อืมก็สิประมาณนี้พี่น้อง
เราก็
โต๊ะจีนของกินของหยังนี่เพียบเลยพี่น้องสุดยอด
หลายเราจนกินบ่เบิดเนาะจัดเต็ม
มีทุกอย่างมีทุกอย่างคักแฮงอีหลีไป
เต็มเลย
ก็สิได้ออกเดินทางกลับได้บัดนี้จั่งใดก็
เราก็สิได้อำลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจ
น้องหมูเดินทางกลับก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ้อกับน้องหมูเนาะพี่น้องอย่าลืมไปติดตามช่องน้องแน่เนาะกดไลค์กดแชร์แน่พี่น้องเจอกันคลิปหน้า
แม่น
อี พี หน้าเนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายด
สบายีดี
บ๊ายบาย
เราก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปกับเจ้าสาวเลยเนาะ ถ่ายอิหยัง
ฮะซื้อ
พี่น้องเบิ่งแหน่นี่
ซื้อรถยังเลย
Khamseng
แม่นบ่เอ็กแม่น
ได้ขี่ขับรถหรูพี่น้องแม่นบ่บ่รู้ <chuckles>
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังเนาะ
สบายดีพี่น้องมาพบกับน้องนัดเนาะออกแต่งานดองพี่น้องหรือว่างานแต่งฝั่งไทย
ไปงานแต่งพี่น้องเบิ่งแต่งตัวไปงานแต่งซ้ำ
เออ น้องโมเอาขับรถมาแล้วก็ปะรถแหม <chuckles> ไอ้ Khamseng ก็เลยขับ
เออเอาบ่อืม
ขับอย่าลืมเลนนะจำทางได้บ่
เล่นสายเล่นสายอยู่ในหัวนี่ว่ามีแต่ว่าเล่นสายเดียวคนที่เลย
เออ นี่พี่น้อง <chuckles> ขี่ม่วนอยู่บ่
ใช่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 เออบอกเจ้าของ
ซ้ายซ้ายซ้าย
บอกเจ้าของไว้ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า เคยขี่บ้านพี่ตามแล้วลืมลืมไปเด
ฝึกไว้พี่น้องฝึกไว้เพื่อว่า
เลนขวา เราสิได้ขี่
เออฝึกไว้เพื่อว่าเราอาจจะยังได้อยู่ดนก็มีเนาะ
แม่น
อาจจะยังได้อยู่ดนเราต้องฝึกไว้
อย่าเล่นไวติล่ะ
ฮะ
แม่นซอยนี้บ่
บ่แม่นตรงเลยคือว่า
บ่
บ่คือกันไปสอดใส่กันจังว่า
อ๋อ แม่นแหละตรงแล้วก็เลี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวถามจอดถามเขาก่อนซั่นซอยวัดอยู่ไสวะซอยวัด
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
ฮะ
จอด
บ่เห็นวัดเด้เลยนี่
เออ
เออแว่นี่แว่นี่อ่าจับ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 
หนทางเขาสะดวกสบายแฮงพี่น้องป๊าดทิโธ่ อยากให้ฝั่งลาวเป็นได้ครึ่งหนึ่งคือสิดีเนาะ โอ้นี่เลี้ยวซ้าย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 
ใช่แล้วก็ไปใส่
ขึ้นเฮือนเลยเนี่ยเฮือน
ฮะฮอดเออฮอดเลย
ขึ้นเฮือนเลย อ้าวอ้าว ถึงบ้านแล้วทุกคน ไปเลยไปเลยไปเลย ว้าวมีสองคันตัวนี้โอ้ย ว้า
นี่เอ็กแม็กตัวนี้ก็อิหยังตัวนี้
อ่า เอ็กแม็กโมเมน
โมเมนต์
ร้อยห้าสิบห้าตัวนั้น เอ็กแม็ก พี่น้องไป ไป